สวัสดีครับ
ยิ้ม
มาบ้านคุณแม่ที่ระนองนะครับคุณแม่ผมนะครับผม
ยกยกกล้องมา
หนุ่มพูลสวัสดิ์ พุ่มไชยวิถีชนความว่าสวนนี่ วันนี้คุณแม่มีอะไรเยอะมากเลยครับ กับข้าวเยอะมาก น้องแนนมีอะไรบ้างวันนี้
หิวข้าวมากค่ะวันนี้
ไม่ ค่ะหิวรู้แล้วมีอะไรบ้างวันนี้
อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวดูกับข้าวก่อน
ต้มยำหัวปลาแซลมอนนะคะ
นี่กับข้าวบ้านคุณแม่บ้านคุณย่าน้องแนน
นี่แกง แกงแกงแกงเผ็ดปลาดุกเลย
เก่งเก่ง
แกง
เก่งเผ็ดเหรอครับผม
แกงเผ็ดปลาดุกเลย
อ๋อ
น้ำพริกมะขาม อันนี้หมูเน้นๆเลย
มะขาม
แล้วก็แกงคั่วไก่ค่ะแล้วก็แกงส้มหยวกกับหมูผัดผักแล้วก็ปูดำ
อืม โอ้นี่มาจาก
อืม
เอ่อปู่น้อยแล้วก็ย่าเล็กนะครับจากกองทราย
น้อย ใช่แล้ว
ป่าไม้แล้วก็หายไปเลย
<laughs> ไม่ได้ดู
นี่ นี่นี่เจ้าของบ้านนะครับผม ยิ้มหน่อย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 
ยิ้มแล้ว
คุณแม่ผมนะครับผมไอ้
ช่วยนะ
ให้ดูหน่อยนี่หลานชายที่ดูแล คุณปู่คุณย่าอยู่นะครับนี่ อย่างกูสวัสดีครับสวัสดีครับเออ นี่บ้านคุณแม่นะครับมาถึงว่าอาหารไม่ใช่ว่า ผมมาแล้วก็เป็นอย่างนี้นะครับ อย่างนี้ทุกวัน มาอยู่ระนองสองวัน กับข้าวเต็มไปหมดนะครับผม
น้ำหนักขึ้นสามโลแล้ว
อืมในวันนี้ฝากอะไร เอฟ ซี บ้างฝากช่องหนุ่มพุทธวันหน่อย
ฝากช่องหนุ่มพูลสวัสดิ์วิถีคนเอ่อวิถีชนคนเฝ้าสวนด้วยนะคะแล้วก็แบบติดตามเข้ามาดูกันเยอะๆนะจะได้แบบพบกับสาระดีๆเรื่องราวดีๆของคนเฝ้าสวนว่าแต่ละวัน
ชนสวน
คนสวนว่าแต่ละวันเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะคะ
อืม
แล้วก็ฝากติดตามรายการ สาระแนนของน้องแนนด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
อ๋อแค่นี้เองครับนี่คุณแม่คุณแม่มาแล้วมายิ้มหน่อยยิ้มหน่อย ยิ้ม <laughs> นี่หลานชาย โอ้โหรับมารับมานี่เจ้าของบ้านเจ้าของบ้านโอเคนะครับผมเดี๋ยวกินก่อน
ขึ้นนะงูละ
นะกินก่อนสวัสดีครับ